ชีวิตคืออะไร ชีวิตนั้นมีความหมายว่าเป็นไปดำเนินไป เมื่อเป็นไปดำเนินไปในสิ่งไรสิ่งนั้นก็เรียกว่าสิ่งมีชีวิต คือสิ่งนั้นจะมีจิตมีวิญญาณเขาเรียกว่าสิ่งที่มีวิญญาณครองนะดังนั้นชีวิตเนี่ยจึงรวมทั้งความเป็นไปทางกายทางวาจาและใจเป็นหลัก ในสามส่วนนี้คือเป็นไปทั้งกายวาจาใจนั้นเราดูกันที่ใจ เรื่องใจเนี่ยก็คือจิตคือความคิด จิตแปลว่าคิด คิดอะไรคิดถึงเรื่องราว คิดถึงอารมณ์ เมื่อมีความคิดเนี่ยความคิดที่ประกอบด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ จากการที่ได้ศึกษาให้เกิดความรู้ขึ้นมา การใช้ความคิดจึงจะเป็นความคิดที่ดีอย่างมีเหตุมีผล ดังนั้นแล้วนี่สิ่งมีชีวิตในที่นี้ก็จะหมายถึงมนุษย์เรามีสังคมเราอยู่ร่วมกันกายวาจาใจที่เราประพฤติต่อกันนั้นจึงต้องมีการควบคุมให้พอเหมาะพอสมไม่เป็นไปประพฤติในลักษณะเบียดเบียนจึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างดีดังนั้นแล้วความประพฤติเนี่ยจึงต้องมีในลักษณะของมีศีลธรรมชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีศีลธรรมจะทำกิจกรรมทำงานการใดก็ตามการงานที่ดีนั้นจึงต้องมีศีลธรรมประกอบจึงจะเป็นงานที่ดีเป็นสัมมาชีพสัมมาชีพก็คือการเลี้ยงชีพชอบการเลี้ยงชีพชอบนั่นก็คือการใช้ชีวิตนั่นเอง ดังนั้นทั้งอาชีพและชีวิตจึงมีความหมายไปในทางเดียวกันแต่ที่ต่างกันก็ต่างตรงที่ว่าชีวิตของคนบางคนก็มีศีลธรรมชีวิตของคนบางคนก็ไม่มีศีลธรรมที่ไม่มีศีลธรรมนั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งแก่ตนและบุคคลอื่นส่วนชีวิตที่ดีมีศีลธรรมก็จะทำให้ตนมีความสุขและบุคคลอื่นก็มีความสุขการใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผลนั้นจึงต้องศึกษาในอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดแต่เหตุดังนั้นต้องมีวิธีในการที่จะไปลดเหตุแห่งความทุกข์ไปทำลายเหตุแห่งความทุกข์ความทุกข์นั้นจึงจะลดและจึงหมดไปได้จึงจะเป็นการใช้ชีวิตที่ดีชีวิตที่ดีก็คือชีวิตที่เป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อประโยชน์สุขเพื่ออนุเคราะห์แก่ผู้คนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง